สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับ พาพี่พาน้องมากินนี่
ในเมือง
แหนมเนืองครับมื้อนี้โอ้ผักแบบหลายแห้งพี่น้องเบิ่ง มีผักสลัดแหน่
ข้าวสลัด ผัก
ผักสะระเน สะระเนครับนี่ <laughs> บ่แล้วกินกับอันนี้แหละแหนมเนือง
เอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็มีหมักแตงครับ อันนี้เป็นกระเทียมอื้อหมักพริกลูกโดดพี่น้อง
นี่เป็นหยัง
หน่วยก็เขียวใหญ่ๆ
อ๋ออันนี้คือหยัง
หมักม่วง
ม่วง
แม่นแล้วก็มีผักแพรวพร้อมครับเบิ่ง แจ่วเผ็ดอัวตัวเลยแจ่ว
เจอกันเจอกันคือบ่เผ็ด
แจ่วบักทั่วครับ มามา เรียบร้อย ใส่เลย
รู้แค่เลย เผ็ดประจำ
<laughs> ขั้นตอนการกินครับยัดบก ปกติเพิ่นสิห่อกินกับอัน หยังนะข้าวปุ้น แต่ว่าคราวนี้มันบ่คัก ใส่แบบนี้เลยครับ
อืม
อันนี้ เน้นผักครับเนี่ย
ระเบิดฮะ หมอบอกว่าห้ามกินเผ็ดอ่ะ ลดเผ็ดหนึ่งวันลดเผ็ดหนึ่งเดือน
หมักกล้วย หมักม่วงครับ เครื่องเพิ่น สดอย่างเดียว บู
อืม
อืม ผักแพรวไตสัวหนองงัว แหนมเนืองแปดอัน ผักสวนหนึ่ง
อืม
อืม พริกลูกโดด บีเอาใส่บวงครับ กระเทียมลงไป หมกม่วงลงไป หมักกล้วยกะมา เอา คุณ จนเต็มบวง หมกพริกลูกโดดพร้อมมาแซ่บๆน้องกันครับ อืม
เบิดพร้อมกัน
อืม
อืมเอาตัวเนี้ย มานี่
อืม แตง
อืม หายรู้
อันนี้ที่ใส่แต่กระเทียมพี่น้อง อืม กระเทียมล้วนๆเลย ถึงไหน กระเทียมหอมๆครับ บรรยากาศเมื่อคืนนี้ ฝนตกลิ้น
ไม่ได้มาเลย
เบอร์นอนหมูเมื่อบ่
อืม เมื่อมาตื่นจะจะสับเลย
อืม กระเทียมแบบ จวนแห้ง
เดี๋ยววันเดี๋ยววันสุดท้ายยังกินได้ ใส่เสื้อนักเรียน
สิปิดโรงเรียนหรอบ่
เขาขายลูกเสือ
อืม
ถ้าก็เลยมันไปกับเขาขายลูกเสือเลย กันก็เลยหยุดอ่ะ
สุดคุ้มเลยครับ แบบ พักเต็มที
กินคนเดียวบ่เบิดอ่ะ
นั่น หอยมันแซ่บน้ำพักนะครับมื้อนี้ คล้ายๆกับ ข้าวกินเมียง ทั้งหมักพริกทั้งลูกโดดครับ
เอาจริงแซ่บ อืม
กลับก็ต้องกินหลายๆ อืม จะอ่อนพักเลย
เมื่อกี้ตาแจ้งเลย
ม่วง
บักม่วง
อืม
บักม่วงบักม่วง ปาดกระเทียมกระเทียม
รอบนี้ใส่มะม่วงรอบนี้ อืม เบิ่ง มาใส่มะม่วงเลย
แตงกวา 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 แกงแตง ก็หมัก แตง
อืม เบอร์บลุยผักเลย เป็นยัง
สิอิ่มเลย
คือสิอิ่มไว้ฮะ อืม แหบบ่มเลยพี่น้อง
เขาเฮ็ดมาจากหยังอะลืมแล้ว
อืม บ่อยากบ่อยากบ่อยากกัน
แต่เฮ็ดมาจากเนื้อหมูไง
อืม อืม มากล้วยเข้าไป สารพัด หลายอย่างหลายแนว
คือกุนเชียงบ้านเฮาแหละ
แม่น
อืมบักแตงบักแตงบักแตงแตงแตง โอเคบักแตง เอาเข้าพัก อืมชัดเลย
พอดำว่า นี่มันคือกุนเชียงครับ มันคือหมูยอ
เออแม่นไม่ดอกอาทิตย์มาจากหมู
คล้ายๆหมูยอ
แต่ว่าหมูหยองมาที่ยาวกว่า
อืม
กินอิ่มเหรอ เหลือสามอัน
เวอร์อิ่มละ
ก็ว่าแล้ว
ดี พอดำกินพอเดียวเลยมัน ให้ละกระเทียมระเบ้อ
วันนี้มาทำด้วยเออ
ระเบ้อกระเทียมเด้อ
นี่สิกระเทียม
นี่
เทียม
สูตรสดเหรอครับแซ่บ
กระเทียมอยู่ฝั่งกันเบิด แล้วก็หมกม่วง ฮะ
อืม พิเศษทั้งผัก ยอมรับว่าผักเป็นหลายๆ
แซ่บ แล้วก็ แซ่บแฮง
แซ่บแห้งระเบ้อว่ะ แซ่บคืออิ่มแล้วแท้ค่ะ
ผักอันนี้เขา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 ปลูกเองหรือว่าเอาเอาเอามาลืม เอาเขาปลูกเอง
ปลูกเอง อืม เอา
มันใส่
สุดท้ายท้ายสุดพี่น้องเลย อิ่ม
แน่นแน่น
จุใจ น้อยแต่ว่าผักหลายครับ
เขาใส่หมูแน่นแฮง
ผักแพรว
ไม่เปิดแล้ว
จัดแบบครบสุดเลยครับมันเนี่ย เมืองเจ้าพระดำ
บุเรือเดียว
อืม
เรื่องหลายของกัน
อืม หึงจัดเท่านึงครับ แหนมเนืองแซ่บคัก ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับมื้อนี้แตบเนี่ยจักหน่อย เห็นบ่เพราะว่าบ่ได้กินแต่หึงเนาะ เอาครับพี่น้องท่านใดสนใจครับพอดำบ่ได้เอามาขายให้ดอก <laughs> หาซื้อกินเอง <laughs> เอาขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามา ติดตามรับชมครับเป็นกำลังแรงอกแรงใจบ่ว่าสิเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามครับบ่ว่าจะเป็นทางเพจก็ดี YouTube ก็ดีเพจ Facebook YouTube TikTok เนาะเอาสามารถเข้าไปติดตามได้หลายอยู่สองทางอยู่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ